สวัสดีค่ะ คลิปแรกเดี๋ยวอันจะสอนถักดอกก่อนนะคะ ดอกจะมีทั้งหมด 3 แบบค่ะ นี่ดอก A ค่ะ มี 3 แบบ ดอก A ดอก B ดอก C นะคะ อันเริ่มสอนดอก A ก่อนค่ะ อุปกรณ์อันใช้ไหมซัมเมอร์ จริงๆ 16 อ้วนนะคะ แต่อันดูขนาดแล้วเท่า 18 เท่า 18 ทั่วไป แล้วก็โครเชต์ 1.5 มิลค่ะ ขึ้นเป็นโซ่นะคะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ แล้วก็กลับมา X ที่ โซ่แรก โซ่แรกเลยก็ได้ค่ะ โอเค โซ่3ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มขึ้นรอบ ขึ้นหลัก รอบวงอะนะคะ 16 ค่ะ รวมกับโซ่ที่ขึ้นด้วยนะคะ 3 หลัก 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ค่ะ แทงผ่าน หลักแรกค่ะ 1 2 3 นะคะ แถวแรกนะคะ ต่อแถวที่2ค่ะ ก็ 1 2 3 4 5 โซ่5นะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นทุกหลัก ตอนขึ้นต้นเป็นโซ่5ค่ะ แต่ต่อไปก็โซ่2ค่ะ รอบวงนะคะ 16 หลัก โซ่2 แล้วก็ขึ้นรอบวง 16 หลัก 2 4 5 6 ค่ะ วนไปรอบวงเลยค่ะ 16 หลัก 16 หลักเสร็จเรียบร้อยก็โซ่2นะคะ มาเชื่อมกับโซ่ที่3 นับจากข้างล่างขึ้นมา ขอจบใหม่ค่ะ ตอนจบนะคะ โซ่1แล้วก็พันหัวเข็มแทงผ่านลงไปที่โซ่ที่3ปลด ค่ะ เพราะว่าเราจะขึ้นกลีบดอกที่ตรงนี้นะคะ โซ่3หลักที่2หลักที่3หลักที่4ทุกหลักปลดไว้1ครั้งแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็รวบ ค่ะ กลีบต่อไปก็โซ่4รอบวงก็16กลีบนะคะ ปลด1ครั้งทุกหลัก 4หลักนะคะ เสร็จแล้วก็ดึง ปลดทีเดียว ค่ะ 1 2 3 4รอบวงเหมือนเดิมค่ะ16กลีบ ค่ะ ห่วงสุดท้าย โซ่4นะคะ ต่อไปก็ 1 2 อัน x แล้วก็ขึ้นแค่2นะคะ ต่อไปขึ้นเพิ่มอีก4หลัก จะได้เป็น5หลัก แต่ละช่องนะคะ5หลัก 2 4 5 ค่ะ ช่องละ5หลักรอบวงค่ะ เนี่ยค่ะ รอบวงได้เลยนะคะ จบงานนะคะ แทงผ่านลงไปที่หลักแรกนะคะ ดึงผ่านได้เลย 1 2 3 4 ต่อไปแถวที่5ค่ะ ขึ้นโซ่6 4 5 6 ตอนขึ้นอย่างเดียวนะคะ เราก็จะมาลงตรงกลางของลายค่ะ อ๋อ ขอโทษค่ะ เราต้องพันหัวเข็ม แล้วก็ขึ้นตรงกลางของลาย ก็หลักที่3นะคะ ตรงกลาง ต่อไปก็โซ่3แล้ว ขึ้นในช่องค่ะ ในช่องว่างค่ะ โซ่3ตัวต่อไปก็ ขอใหม่อีกทีนะคะ เมื่อตะกี้ ผิดค่ะ โซ่6นะคะ แล้วก็ x ลง ค่ะ โซ่ 6x นะคะ ต่อไปโซ่3พันหัวเข็มค่ะ ขึ้นหลัก ค่ะ ต่อไปก็โซ่3กึ่งกลางนะคะ x อย่างเดียว โซ่3เสร็จแล้วตอนจบช่องก็ ขึ้นหลักแบบนี้นะคะ วนรอบงานเลย โซ่3ถ้าตรงกลางของกลีบนะคะ x ค่ะ แล้วก็โซ่3ตอนจบกลีบก็พันหัวเข็มลงในช่องไปเลยแบบนี้ค่ะ วน รอบงานได้เลยนะคะ ค่ะจบแถวนะคะ ก็โซ่3มา x ลงไปที่โซ่ที่3ค่ะ อ๋อขอโทษขอใหม่อีกทีนึงค่ะ เปลี่ยนเป็นโซ่1นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มลงไปที่โซ่ที่3ค่ะ แล้วก็ปลดทีเดียว ค่ะ รอบวงเสร็จเรียบร้อย ต่อไปโซ่5รอบวงค่ะ 2 3 4 5 2แถวนะคะ โซ่5รอบวง X ลงในห่วงค่ะ เนี่ยนะคะ วนรอบงานได้เลยค่ะ เป็นห่วงโซ่แบบนี้อีก2แถวนะคะ มาดูตอนต่องานนะคะ ก็โซ่2แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ขึ้นหลักลงไปตอนที่เราเริ่มต้นนะคะ ปลด2ครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกแถวหนึ่งก็เป็นโซ่5โซ่5วนรอบเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาจบ งานนะคะ ค่ะ วนรอบเลย ตอนจบนะคะ โซ่2ค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็แทงผ่าน จุดเริ่มต้นงานค่ะ ต่อไปโซ่3ค่ะ แถวสุดท้ายนะคะ ขึ้นหลักในช่องถัดมา 2หลัก ค่ะ แล้วขึ้นติ่งนะคะ โซ่3ทำติ่ง หลักที่3หลักที่4แล้วโซ่3 X ที่ห่วงถัดมานะคะ แถวสุดท้ายนะคะ แพทเทิร์นที่อันจะสอนเป็นรอบอก8ดอกนะคะ ก็เพราะฉะนั้นท่านที่ไซส์เล็กนะคะ ไซส์ S ไซส์ M แนะนำให้ใช้ซัมเมอร์เส้น16ค่ะ โครเชต์ก็ 1.0 1.25 ของอันจะได้ไซส์อก 40 นะคะ ซัมเมอร์ 18 แล้วก็โครเชต์ 1.5 นะคะ ท่านที่เล็กกว่า 40 หน่อยนึงก็เปลี่ยนเป็นโครเชต์ 1.25 ค่ะ ประมาณนี้ รอบอก 8 ดอกนะคะ ท่านที่ XL นะคะ ไซส์ใหญ่เป็นซัมเมอร์เบอร์ 20 ค่ะ โครเชต์ 1.5 ถึง 1.75 นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ดอกที่สอนวันนี้เป็นดอก A นะคะ อันวัดได้ เกือบ 5 นิ้ว 5 นิ้วแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ด้วยน้ำหนักมือหลวมนะคะ แต่ว่าแพทเทิร์นรอบอก 8 ดอกค่ะ ก็เอา 5 คูณ 8 ได้อก 40 ค่ะ ลองถักดอกแรกขึ้นมาก่อนนะคะ ว่ารอบอกตัวเองเท่าไหร่ แล้วก็คูณด้วย 8 นะคะ ดอกแรกคูณด้วย 8 ค่ะ ได้ขนาดอกตัวเองก็โอเค อ๋อ จริงๆต้องหลวมหน่อยนะคะ ถ้าสมมติว่า เพราะว่า อกแล้วก็สะโพกเท่ากันค่ะ เป็นทรงตรง แต่ว่าช่วงเอวจะปรับดอกให้เล็กลงโดยปรับโครเชต์นะคะ ให้เล็กลงนิดนึงช่วงเอวนะคะ เข้ารูปนิดหน่อยไม่เยอะมาก ค่ะ โอเค แถวสุดท้ายค่ะ โซ่3ขึ้น2หลักนะคะ แล้วก็ขึ้นติ่ง แล้วก็หลักที่3หลักที่4โซ่3 x ที่ห่วงถัดไป วนจนจบงานนะคะ ลองขึ้นดอก A ขึ้นมาก่อน แล้วก็วัดว่าได้กี่นิ้วนะคะ แล้วก็เทียบกับรอบอกตัวเอง จริงๆต้องหลวมหน่อยนะคะ ไม่รอบอกเป๊ะนะคะ อย่างอันอก32ใช่ไหมคะ อันก็จะ ต้องให้ได้34หรือ36ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เผื่อเยอะหน่อยนิดนึง เพราะว่าไม่ได้เข้ารูปเป๊ะนะคะ หลวมหน่อยก็เท่ากับสะโพกด้วยกับอกด้วยนะคะ ค่ะ เป็นไซส์เดียวกัน วนรอบงานเลยนะคะ เดี๋ยวอันจะจบแถวนี้แล้วก็ตัดไหมเก็บงาน
การกระโดดท่าไหนครับที่เหมาะกับวัยเหมาะกับคนแบบไหนบ้างครับ
ตัวสุดท้ายนะคะ ก็ขึ้น2หลักมา
จะเป็นการกระโดดในลักษณะ out and in แบบนี้นะคะ out in out in ไปเรื่อยๆแต่สะโพกไปทางด้านหลังเกร็งหน้าท้อง
โซ่ 3 ขึ้นติ่ง
สบายมากรู้สึกว่ามันโดดง่ายแล้วก็ไม่เจ็บข้อเจ็บเข่าเหมือนที่
แล้วก็หลักที่
นะครับ
ใช่มัน
3หลักที่ 4
เลย สำหรับผู้ที่มีน้ำหนักเกินนะคะมันจะเรียกว่าท่า
ค่ะ โซ่ 3
จ็อกกิ้งนะคะ ยกขาสลับกัน
จุดเริ่มงานเราอยู่ตรงนี้ค่ะ X ลงไปที่จุดเริ่มงานดึงไหมผ่าน
พยายามเกร็งหน้าท้องไว้ขวาซ้ายขวาซ้าย เหมือนวิ่งเลยแต่ว่าวิ่งแล้วไม่เจ็บเข่าเลยนะคะ
โซ่ 1 ตัดไหมค่ะ
เอาลองออกด้านข้างบ้างเมื่อกี้เท้าชิดกันลองออกด้านข้างไหวไหมคะ ได้ค่ะ สบายมากทีนี้หันมา
เก็บปลายไหมได้เลยนะคะดึงเข้าไปในงานจนหมดปลายไหม
ย้อนหน่อยนะคะสำหรับเด็กนะคะก็จะเรียกว่าท่านี่ครับขาชิดกันค่ะ ยกขาขึ้นสูงๆเลยดึงเข่าเข้าหาหน้าอก
ค่ะ
อย่างนี้จะสูงขึ้นหน่อย
อันนี้ดอก A ค่ะรอบอก8 ดอก
advance นิดนึงค่ะไปขาออก ไป
ก็จะสลับกับดอก B นะคะดอก
ขาตรงไว้ แล้วก็
A กับดอก B ก็สามารถถักดอก
ขาต่อ
A ขึ้นมา4ดอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อกับดอก B เดี๋ยวคลิปหน้าอ่านมาลงดอก B นะคะ รอบอกสะโพก ค่ะ รอบอกแล้วก็เอวแล้วก็ สะโพกนะคะ จะมี2ส่วน สะโพกบนสะโพกล่าง จะเตรียมดอกไว้เลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบ ก็ดอก A จะต้องเชื่อมต่อกับดอก B อยู่แล้วนะคะ จะเตรียมดอก A ไว้เลยก็ได้ค่ะ ชั้นละ4ดอกค่ะ มีชั้นรอบอก แล้วก็ชั้นเอว ชั้นสะโพกบน ชั้นสะโพกล่าง 4ชั้นนะคะ ท่านที่จะถักแบบตัวสั้นหน่อยนะคะ ก็ถึงแค่สะโพกบนค่ะ เตรียมดอก A ไว้ได้เลยนะคะ ค่ะ อันซัมเมอร์เส้น18โครเชต์ 1.5 อันนี้จะได้ไซส์อก38ถึง40อะค่ะ ก็ถ้าไซส์เล็กนะคะ แนะนำซัมเมอร์16โครเชต์ 1.0 หรือไม่ก็ 1.25 ไซส์ XL นะคะ แนะนำซัมเมอร์เบอร์ 20 นะคะ แล้วก็โครเชต์ 1.5 ถ้าถักแน่นหน่อยก็ 1.75 นะคะ ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวอันมาสอนดอก B นะคะ สามารถเตรียมดอก A ไว้ได้เลยค่ะ ชั้นละ 4 ดอกค่ะ มีชั้นรอบอก ชั้นเอว แล้วก็สะโพกบนสะโพกล่างนะคะ 4 ชั้น ชั้นละ 4 ดอกค่ะ แต่ว่าชั้นรอบเอวอะค่ะ ปรับโครเชต์นิดนึง อย่างอันเป็นโครเชต์ 1.5 ใช่ไหมคะ ช่วงชั้นรอบเอวอันจะปรับเป็น 1.25 ค่ะ เพื่อให้ดอกรัดรูปเข้ามาหน่อยนิดนึงค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ